สวัสดีครับทุกท่าน ผมรองศาสตราจารย์ดร.วิชิต อู่อ้น เรียนรู้จากคนสำเร็จวันละนิดดีกว่าใช้เวลาทั้งชีวิตคิดเอง การตลาดตอนที่ 17 ตราสินค้าที่โดนใจลูกค้า เรื่อง ตราสินค้าแบบไหนโดนใจลูกค้า สวัสดีครับ ท่านผู้อ่านทุกท่าน ตอนนี้เรามาศึกษากันนะครับว่า ตราสินค้าแบบไหนที่ลูกค้าต้องการ ในแนวคิดเกี่ยวกับตราสินค้านั้น ไม่ใช่เพียงแต่แค่โลโก้ของสินค้าเท่านั้นนะครับ แต่มันยังส่งผลต่อคุณค่าหลัก Core Value ของธุรกิจต่อลูกค้าและซัพพลายเออร์อีกด้วย การสร้างตราสินค้าจะทำให้เกิดการรักษาภาพลักษณ์ และการมีชื่อเสียงของธุรกิจ ที่จะส่งผลต่อประสบการณ์ของลูกค้าที่มีต่อธุรกิจทั้งในปัจจุบันและในอนาคต การสร้างตราสินค้านอกจากจะส่งผลดีต่อลูกค้าแล้ว ยังส่งผลต่อขวัญและกำลังใจของพนักงานในบริษัทอีกด้วย หากพนักงานเหล่านั้นทำงานในบริษัทที่มีตราสินค้าที่มีชื่อเสียงกับลูกค้า ย่อมส่งผลดีต่อพนักงานในการทำงาน และแน่นอนย่อมทำให้พนักงานเหล่านั้นทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลต่อยอดขายและกำไรของบริษัทได้ไม่ยาก การสร้างตราสินค้าสิ่งสำคัญที่สุดที่ผู้ประกอบการต้องการและให้ความสำคัญก็คือ อะไรที่ลูกค้าต้องการและผู้ประกอบการสามารถรับประกันการตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ดีแค่ไหน ไม่ว่าจะเป็นการรับประกันในสินค้าและบริการ การรับประกันในสินค้าและบริการที่มีต่อความพึงพอใจของลูกค้าเป็นสำคัญ การสร้างตราสินค้า ผู้ประกอบการสามารถกำหนดแนวทางหลักๆในการดำเนินงานดังนี้คือ 1. ผู้ประกอบการต้องศึกษาว่าบริษัทมีสิ่งใดหรือปัจจัยใดที่เป็นปัจจัยในการสร้างความสำเร็จให้แก่องค์การ เช่น บริษัทเรามีการออกแบบสินค้าและบริการดีกว่าคู่แข่ง การบริการที่เป็นเลิศ เป็นต้น หลังจากนั้นผู้ประกอบการต้องหาวิธีการในการนำเสนอข้อดีเหล่านี้ให้แก่ลูกค้า โดยในขั้นตอนนี้ผู้ประกอบการต้องคิดหาคุณค่าที่จะสร้างตราสินค้านั่นเอง Brand Values 2. หลังจากที่ผู้ประกอบการทราบถึงคุณค่าของตราสินค้าแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือ การที่ผู้ประกอบการต้องศึกษาว่าลูกค้าต้องการอะไร เพื่อที่จะนำเอาคุณค่าในตราสินค้าที่บริษัทมีมานำเสนอให้ตรงกับความต้องการของลูกค้า หรือไม่ว่าจะเป็นวิธีการในการเข้าถึงลูกค้า หรือการหาวิธีการให้ลูกค้ารับรู้ในตราสินค้าที่เกิดขึ้น การสร้างตราสินค้า ผู้ประกอบการสามารถศึกษาได้จากลูกค้าเดิม โดยถามลูกค้าเดิมว่าเขาต้องการให้เรานำเสนออะไรต่อเขา และหากเป็นลูกค้าผู้คาดหวัง เราก็สามารถถามลูกค้าได้เลยว่า ในตราสินค้าแบบไหน ถึงจะส่งผลต่อการตัดสินใจซื้อของเขา จากประเด็นนี้จะเป็นประเด็นหลักในการเริ่มต้นในการสร้างตราสินค้านั่นเอง
ถ้าคิดว่าข้อมูลเหล่านี้ดีและมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ในช่องทางต่างๆ เพื่อติดตามข้อมูลดีๆ จากเรากันนะครับ